ครับผมสวัสดีครับ เจอกับธี คีย์แมนออนทัวร์อีกแล้ว เสร็จแล้วครับพี่น้อง ตอกนี่ นี่ อ่ะ อันนี้สำหรับแจก แจกวันที่หนึ่ง หนึ่งมีนาคมครับนี่ สองคู่ อ่ะ นะ เห็นแล้ว ฟังเสียง โอเค นี่แหละครับแจกวันที่หนึ่งมีนาคม เหมือนเดิมนะครับก็ ใครอยากได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ ผมจะจดชื่อแล้วก็ไปจับฉลากเอา สองคนครับสองคน ของปีของปีนี่ครับสองคนครับ นี่ นี่ครับก็เหมือนเดิมแล้วครับก็ กดกดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์เข้ามาในในในคลิปนี่ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนวันวันที่หนึ่งหนึ่งมีนาผมก็จะ จับฉลากเอาครับสองคนครับปีนี้ ตอนแรกว่าจะเอาสามแหละ <laughs> มันเหลาเหลาไม่ทันครับ เป็นตอกติ้วครับพี่น้อง ตอกติ้วอันนี้จะเป็นใบ ใบบางครับใบบาง ปีนี้ไม่ได้เหลาเม็ดแตงเลยครับ เพราะว่าผมว่าเม็ดแตงมันมันไม่ค่อยคือครับ <laughs> สู้ใบบางๆไม่ได้ ใบบางๆเข่าดี เสียงเสียงเบาๆครับ ไอ้เม็ดแตงนั่นเสียงเสียงมันดังเพราะว่ามันดังนะดังจริงเลย ดังแบบดังใสเลยนะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเข่า ที่ผมลองไปสังเกตที่ลองลองไปสั่นดูอ่ะ สู้ใบบางไม่ได้ครับ อันนี้เป็นตอกติ้วตอกผิวอย่างดีเลยพี่น้องตอนแรกว่าจะเหลาเป็นตอกเนื้อ ตอกเนื้อแจกที่นี่ก็ กระเทือเหลาครับ กระเทือเหลาก็เลยเอาแบบดีๆไปเลยปีปีละครั้งเนาะ โอเคครับผม นี่ด้าม แบ่งๆกันไปเล่นครับ สะเบื่อ สะเบื่อแถวแถวบ้านใครหนูหนูหลายนะลองลองไปสั่นดูครับ แต่ผมว่าไม่พลาดหรอก เนี่ย ความยาวมาตรฐานของผมก็สี่สี่สิบเซนครับ ความยาวสี่สิบแล้วก็จากจากปลายมาถึงนี่ประมาณสามสิบด้ามอีกสิบเซน เนี่ย เสียงเสียงจะไม่ไม่ดังมากครับ ผมชอบเสียงว่าเบาสั่นสั่นว่าเบาค่อยๆก็จะจับฉลากเอาครับจับสองสองคนไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอ่ะก็คอมเมนต์มาครับผมจะได้จดชื่อแล้วก็ ใส่กล่องไปจับวันที่หนึ่งมีนาคม ลองเอาไปสั่นดูพี่น้อง อันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ฟรีเลย ทีนี้ใครถ้าใคร ใครไม่ได้ก็ สั่งเอาก็ได้ครับแล้วผมจะเหลาไปเรื่อยซื้อซื้อเอาเลยก็ได้ ราคาก็ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็โทรมาสอบถามเอาครับ อ๋อใช้ได้ครับใช้ได้เดี๋ยวอันนี้ โอเคครับผม ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับวันนี้มาชี้แจงให้ฟังเฉยๆ <laughs> อ่ะใครอยาก ใครอยากเข้ามารุ่นก็คอมเมนต์เข้ามาครับกดติดตามให้ด้วยครับโอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน